ศีต่อไป นะลัคนาราศีต่อไปนะครับคือลัคนาราศีอะไร จับฉลากอะไรยุติธรรมที่สุดแล้ว นะ อุ้ยตาย ต่อไปลัคนาราศีมิถุน มิถุนมาแล้วครับมิถุนนะ ใครลัคนาราศีมิถุนบ้าง ลัคนาราศีมิถุนใครมิถุนบ้างนะ ไหนแสดงตัวมาซิมิถุนไอทีบอกให้แสดงไม่ค่อยแสดงอ่ะ ไอทีนั่นน่ะมิถุนกันจังเลย นะมิถุนนะมิถุนนะอ้าว ลัคนาราศีมิถุน นะครับลัคนาราศีมิถุน ฟังให้ดี <laughs> นะครับฟังให้ดีลัคนาราศีมิถุนนะ ดาวอาทิตย์ที่ย้ายไปเล็งมฤตยูในวันที่18ตุลาคมตรงนี้นั้น บอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมิถุน ต้องบอกว่าดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับย้ายไปเล็งกับมฤตยูซึ่งมฤตยูเนี่ยเขาอยู่ในภพ ลาภะของชาวมิถุน อาทิตย์ที่ย้ายไปเล็งกับ มฤตยูในเรือนลาภะตรงนี้นั้น ดาวอาทิตย์มาจากเรือนสหัชชะนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะซึ่งจะหมายถึง เพื่อนฝูงแวดล้อมสังคมต่างๆ ดาวอาทิตย์ย้ายไปเล็งมฤตยูส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น อาจจะมีสังคมใหม่ๆที่จะมาจากโลกโซเชียล ชาวมิถุนอาจจะมีสังคมใหม่ๆที่จะมาจากโลกโซเชียลแล้วนำมาซึ่งสิ่งที่ดีนำลาภผลที่ดีมาให้ ผมบอกใบ้มาขนาดนี้แล้วนะชาวมิถุนใครที่อยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับโซเชียลหรือออนไลน์ต่างๆขอให้ตั้งใจทำนะครับมันอาจจะยังไม่ได้ส่งผลดีเด่นอะไรเลยในช่วงนี้แต่มันจะเป็นรากฐานที่ดีต่อไปให้กับคุณ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีโชคดีจากสังคมใหม่ๆในโซเชียลแล้วนำไปสู่รายรับหรือ income ต่างๆนะพูดง่ายๆคือโซเชียลมีเดียนำโชคมาให้ แต่นะครับเหรียญมีสองด้านดาวอาทิตย์ตรงนี้ นะครับถึงแม้ว่า ไปอยู่ในเรือน ที่ตีโกนถึงลัคนาราศีมิถุนเขาเรียกตีโกนร่วมธาตุลมแต่อาทิตย์มีตำแหน่งเป็นนิจ อย่าเอาโซเชียลไปใช้ในทางที่ผิดนะครับสำหรับชาวมิถุน เช่นไปทะเลาะกับใครไปขัดแย้งกับใคร หรือไปประจานกันอะไรก็แล้วแต่กลับเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ต้องติงไว้แบบนี้เดี๋ยวจะเห็นว่าเอ้ยซินแสหมิงว่ามีช่องทางโซเชียลปุ๊บโอ้ไปถึงกูด่ากระจายเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เดี๋ยวเรื่องเสียหายตามมานะบอกก่อน นะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศีมิถุน นะฮะกับช่วงนี้ก็คือช่วงที่เดี๋ยวพรุ่งนี้ดาวอาทิตย์18 ตุลาดาวอาทิตย์จะย้าย ไปเล็งมฤตยูแล้วก็ไปทำเนี่ยมันสำหรับมิถุนแล้วอาทิตย์มันไปตีโกนร่วมธาตุลมตีโกนธาตุลมกับชาวมิถุนนะอ้าว ลัคนาราศีต่อไปลัคนาราศีต่อไปถัดจากลัคนาราศีมิถุน นะครับนะอ้าวคุณอะไรเนี่ยคุณหญิงเกตมณีอยู่สงบเสงี่ยมที่สุดชอบค่ะอาจารย์มิถุน นะครับนะอ้าว นี่คุณอะไรเนี่ยคุณ วงจันทร์เหรอผมอ่านผิดขอโทษนะเนี่ยเข้ามาสรุปของมิถุนไว้ให้ นะครับอันนี้อะไรโซเชียลพาผู้มาด้วยไหมคะผู้อะไรคะหอยแมลงภู่เหรอหรือผู้อะไร อ๋อผู้ชายแหมก็เขียนให้หมดสิ นะอ้าว ชนละนาดนะครับลัคนาอะไรไปบ้างแล้วคะอ้าวเพื่อนๆบอกน้องชนละนาดหน่อยนะ น้องชนละนาดเข้ามาที่หลังพูดติดอ่างอีกน้องชนละนาดเข้ามาที่หลังโอ้ยอ้าวโอเคลัคนาราศีต่อไป นะครับถัดจากมิถุน
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล